สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะ คลิปนี้นะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครจะสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักได้ที่ไลน์นี้ค่ะโคมนวันสองห้าหนึ่งเก้านะคะ หรือว่าอีกไลน์นะคะนาวนาวช็อปทักได้ทั้งสองไลน์เลยนะคะ แล้วก็ ดูได้ใต้คลิปนะคะ ว่าจะดูรูปสินค้าได้ยังไง หรือว่าจะติดตามเรายังไงนะคะ ก็ราคาแรกนะคะจะเป็นราคา ยี่สิบ บาทค่ะ ตะกร้าแรกจะเป็นพวกนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพวกอันนี้เกี๊ยวซ่านะคะ ล็อตนี้มาใหม่นะ นิ่มๆนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเป็นซาลาเปากูเดทามะค่ะ หน้ากูเดทามะแบบนี้นะคะ แพนเค้กนะคะ มีหลายหน้าเลย ปอมปอมปูริน อันนี้จะเป็นหน้าปอมปอมปูรินนะคะ แล้วก็เป็นพวกบันเมลอนค่ะ สโลนะคะ คิตตี้เฮดบันนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวกอันนี้มาใหม่เป็น อ่า ก็เรียกว่าหน้าผู้หญิงแก้มแดงแล้วกันนะคะ อันนี้มาใหม่เลยนะคะ นิ่มสโลมาก แล้วก็มีเป็นอันจะเป็นโลนะคะ เป็นโลคูมะค่ะ นิ่มๆเหมือนกัน แล้วก็มีเป็นบาเมลอนเฮลโลคิตตี้อันนี้มาใหม่เลย เพราะว่าล็อตที่แล้วมันจะเป็น อ่า ริลาคูมะนะคะ แล้วก็ตะกร้าต่อมาค่ะ อันนี้ก็อย่างแรกจะเป็นปลาทายากินะคะ อันนี้ตรงนี้มันจะแกะออกแล้วก็ปิดได้นะคะ แบบอย่างนี้นะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นปลาทายากินะ สโลนิดๆนะคะ มีหลายสีเลย แล้วก็พวกปังแผ่นนะคะ มีเป็นปังแผ่นกุยทามะ อันนี้จะเป็นปังแผ่นปอมปอมปูรินนะคะ สโลนะ แล้วก็เป็นพวกบันค่ะ จะมี บันกูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นปังหน้าแมว แล้วก็อันนี้มาใหม่ค่ะ เป็นโดนัทหัวใจนะคะ นิ่มมากนะคะ สโลด้วย มีหลายสีเลยนะ แล้วก็ตะกร้าสุดท้ายนะคะ จะเป็นอันนี้ ก็อันนี้จะเป็นหน้าผู้หญิงแก้มแดงเหมือนกันนะคะ กับตะกร้าบี้ อันนี้ก็เป็นหน้า ออนเซ็นนะคะ อันนี้จะเป็นมาใหม่เหมือนกันค่ะ เป็นตัวคูมะนะคะ เป็นตัวหมีนะ นิ่มมากนะคะ สโลด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็น คาบิค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อาจจะรีวิวไม่ครบเพราะว่ามันมาเยอะนะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกราคา ห้าสิบบาทนะคะ ก็เริ่มที่ตะกร้าแรกนะคะ อย่างแรกจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นิ่มสโลมากนะคะ นี่นะ แล้วก็เป็นโดนัทเนยสดค่ะ มีแบบเป็นราดซอสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ หน้าแบบนี้นะคะ สโลเหมือนกันเลยนะคะ พวกนี้สโลหมดเลยนะ อันนี้ห้าสิบค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นปังเนยสดค่ะ ก็ อันนี้เป็นสินค้าขายดีทุกล็อตเลยนะคะ ชิ้นใหญ่นิ่มสโลนะคะ ก็มีเยอะนะ อันนี้จะเป็นพวกบันนะคะ ก็อย่างอื่นด้วยนิดนึง ก็อย่างแรกค่ะ จะเป็นปังแผ่นไซส์ medium ค่ะ เป็นไซส์ medium นะคะ slow มากนะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมนะคะ ไอติมแท่งแบบนี้ มีหลายแบบนะคะ แล้วก็มีเป็นเค้กพุดดิ้งค่ะ แล้วที่เหลือจะเป็นพวก bun นะคะ ก็มี bun หลายหน้าเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าคาบินะคะ หน้าอูมามินะคะ หรือออนเซ็นนะ แพนด้า bun ก็มีนะคะ พวก bun นี่จะนิ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ น่ารักมากพวก bun อันนี้ My Melody นะคะ กูเดทามะสีต่างๆนะคะ ก็เข้ามาเยอะหลายแบบนะคะ ทักมาสอบถามได้นะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหมีก็คือล็อตที่แล้ว ไม่ได้เอามานะคะ ก็หายไปช่วงหนึ่งนะคะ เป็นหมีนะคะ มีแพ็กเกจนะ จะมีเป็นแบบหูยาวนะคะ แล้วก็แบบหูสั้นมันจะต่างกันนะ แต่ว่าเนื้อมันจะนิ่มมากนะคะ มันจะ soft ๆนะคะ slow ด้วย อันนี้น่ารักมากแนะนำเลยนะคะ เป็นหมี ราคาห้าสิบบาทนะคะ ก็ตะกร้าห้าสิบบาทนะคะ สุดท้าย อันนี้จะไม่ห้าสิบสามตะกร้านะคะ ที่ห้าสิบก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้นิ่มมากนะ ก็มันจะมีเคลือบหลายสีนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาว อันนี้ช็อกโกแลต แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ slow นิดๆนะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวกเค้กค่ะ เค้กก็มีหลายแบบ อันนี้จะนิ่มๆนะคะ สวยมากเลยนะอันนี้ แล้วก็มีเป็นเค้ก รูปหัวรูปอ๋อไม่ใช่รูปหัวใจนะคะ อันนี้เป็นเค้กปกตินะ อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เป็นพวกคัพเค้กนะคะ ที่เป็นแบบนี้ ก็อันนี้มันจะมีสีน้ำตาล ด้วยอีกหนึ่งชิ้นนิ่มๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นราคาหกสิบบาทค่ะ ก็อย่างแรกค่ะ จะเป็นพวกไอติมค่ะ อันนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ น่ารักแล้วก็นิ่ม slow มากๆ อันนี้จะมีแท็กนะคะ ก็สีใหม่เข้ามาเยอะเลยนะคะ ขายดีมากเลยอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ อย่างนี้ แนะนำมากเลยนะคะ ไอติมนี่นะ ราคาหกสิบบาทค่ะไอติม แล้วก็ตะกร้านี้ก็ตะกร้าหกสิบบาทค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของยืดนะคะ แต่ว่าอันนี้เข้ามาใหม่ เลยนะคะ จะเป็นพวก พวก squeeze toy นะคะ ของเด้งนะ ก็จะมีเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นกูเดทามะเด้งนะคะ น่ารักมากเลยนะคะพวกนี้ มีหลายสีนะคะ สีแดง สีส้ม สวยทุกสีนะคะ น่ารักทุกชิ้นเลยนะ อันนี้มาใหม่ ใหม่ๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ อันนี้หกสิบบาทเท่านั้น มีแท็กด้วยนะคะ แล้วก็พวกของยืดนะคะ อย่างแรกจะเป็นข้าวเกรียบยืดค่ะ ก็ของยืดนี่มันก็จะยืดได้แล้วก็เล่นมันนะคะ บีบไปมันจะนิ่มๆค่ะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็โมจิยืดนะคะ จะมีสองแบบอย่างแรกจะเป็นโมจิยืดหน้ากูเดทามะค่ะ นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นที่โมจิยืดที่มันเป็นสีๆนะคะ จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ เขียวแบบนี้ สีน้ำตาลนะคะ อาจจะได้คร่าวๆนะคะ แล้วก็สีฟ้า สีชมพูนะคะ คือบางอันมันก็มีแพ็กเกจ บางอันมันก็มีไม่มีแพ็กเกจนะคะ สีม่วง ประมาณนี้ค่ะ มีเยอะนะคะ ก็เป็นโมจิยืดนะคะ ก็อันนี้ตะกร้านี้ราคาหกสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ จะมีสองตะกร้าค่ะ เดี๋ยวเริ่มตะกร้านี้กันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นมัฟฟินนะคะ หรือว่าถ้วยฟูนะคะ อันนี้คือนิ่ม soft มากนะคะ มีหลายสี เป็นสีชมพูนะคะ ชิ้นใหญ่เลยนะคะ อันนี้นิ่ม slow มาก แล้วก็จะมีเป็นลูกพีช cinnamon ค่ะ อันนี้เนื้อจะแน่นๆนะคะ slow นะคะ เป็นหน้า cinnamon แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นพวกไส้ไหลนะคะ ก็จะมีเป็นคูมะไส้ไหลนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ มีเป็นพวกแพนด้าไส้ไหลนะคะ รู้สึกจะมีสามสีนะคะ ใช่ค่ะ มีอยู่ สองสี เหลืออยู่สองสีนะคะ แล้วก็มีเป็น คาบิไส้ไหลนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ อันนี้จะเป็นหน้าแมวไส้ไหลแมวจี้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็กูเดทามะไส้ไหล อันนี้คือแบบออกใหม่เลยนะ มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะหนึ่งร้อยบาทตะกร้าแรกร้อยบาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะ อันนี้มาใหม่เหมือนกันบิ๊กบิ๊กกิตคิตตี้นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ จัมโบ้ไปไซส์ของจัมโบ้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มาใหม่เลยนะ มีหลายสีนะคะ นี่เอามาเยอะมาก นิ่มๆ slow ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะจะเป็นพีชน้ำค่ะ ก็มันจะบีบแล้วก็มันเหมือนมีน้ำนะคะ อย่างนี้นะ ก็จะมีอยู่สองสีค่ะ ส่วนพวกของยืดนะคะ ก็ จะมีแครอทยืด เป็นพวกผักยืดนะคะ ตรงสายมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเป็นข้าวโพดยืดนะคะ ผักกาดยืดค่ะ มีสีเขียวกับสีเหลือง ประมาณนี้ค่ะของยืด แล้วก็พวก สวีททอยนะคะ ก็อันนี้ จะเป็นกล้วยเด้งนะคะ เหมือนกันนี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีอยู่สองตะกร้านะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ มีตะกร้าเดียวค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ อาจจะมองไม่ชัดนะ นิ่มเนื้อ soft มากพวกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เนื้อมันจะคล้ายๆกันหมดนะ เนื้อมันจะ soft ๆแล้วก็ slow นะคะ เนื้อเหมือนของแท้เลยนะ อันนี้จะเป็นคัพเค้กค่ะ เป็นคัพเค้กคาบินะคะ มีหลายสีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไอติมคาบิค่ะ นิ่ม slow มีหลายสีเหมือนกัน นี่นะคะ มันเหมือนของแท้มากเลยนะ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พวกนี้นะคะจะเป็น พวงกุญแจผ้านะคะ ไม่ใช่สกุชชี่ค่ะ เป็นพวงกุญแจคิตตี้นะคะ ก็อันนี้จะหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหลายแบบนะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นกระเป๋าดินสอคิตตี้ อันนี้น่ารักมากนะคะ ไว้ใส่พวกดินสอนะ เป็นซีแบบนี้ อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ มีอยู่สอง สองตัวนะคะ น่ารักเหมือนกันนะ แล้วก็มีเป็นอันนี้ค่ะ กระเป๋าดินสอแบบซิปใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบบาท อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ส่วนอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ มีสองตะกร้า เดี๋ยวมาเริ่มตะกร้าแรกกันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นพวก อิโมจิบันจัมโบ้นะคะ มันจะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ แล้วก็นิ่ม slow มากนะคะ เนื้อดีมากนะคะ slow มีหลายชิ้นนะคะ มีหลายหน้า แล้วก็อันนี้จะเป็นโบคิตตี้นะคะ อันนี้เนื้อมันจะนิ่มมากนะคะ หนามากตรงนี้นะ มีหลายสีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีแท็กนะ นี่นะคะ พวกนี้ แล้วก็จะเป็นพวกบันหน้าตลกนะคะ อันนี้จะนิ่มๆนะคะ น่ารักนะ อันนี้จะเป็นบันนะคะ แล้วก็เป็นบันกูเดทามะนะคะ อันนี้เป็นแซนด์วิชปอมปอมปูลินค่ะ ชิ้นใหญ่นะคะ อยู่ในแพ็กเกจนะ แล้วก็จะเป็นพวกของยืดค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นกล้วยยืดค่ะ อันนี้เป็นกล้วยยืดรุ่นใหม่นะคะ มันจะนิ่มๆนะคะ มันจะนิ่มกว่ารุ่นเก่านะคะ ยืดได้เหมือนกันเลย ตรงนี้จะมีเป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไส้กรอกยืดค่ะ อีกอันจะเป็นสีแดงนะคะ นี่นะ แล้วก็ตะกร้าร้อยสามสิบต่อมานะคะ อย่างแรกจะเป็นโรตีโทสต์ค่ะ อันนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมขายดีมาก แล้วก็เป็นพวกอันนี้มาใหม่ครับ เป็นครัวซองเกียวนะคะ ในแพ็กเกจ แล้วก็ครัวซองมีหลายแบบนะคะ อันนี้เป็นปังฝรั่งเศสนะคะ ไม่ใช่ปังยาวนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกปังปอนนะคะ หน้าต่างๆ อันนี้จะเป็นหน้าชินามอน หน้าอื่นก็มีนะคะ ทักมาดูกันได้นะคะ ก็จะมีเป็นเต่าจัมโบ้ค่ะ ซาโลชิ้นใหญ่นะคะ พวกนี้จะไซส์จัมโบ้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวกปังแผ่นนะคะ นิ่ม slow เหมือนกันคือ slow ทุกชิ้นเลยนะคะ ร้อยสามสิบ นี่นะคะ น่ารักทุกชิ้น ชิ้นละ ร้อยสามสิบ บาทค่ะ ต่อมานี้นะคะค่ะราคากันค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นปังยาว อันนี้ขายดีมากนะคะ ก็เลยตอนนี้เอามาหลายชิ้นเหมือนเดิมเลย นิ่ม slow นะคะ ชิ้นใหญ่นะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น หัวเห็ดแพนด้านะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่กว่าจัมโบ้นะ ชิ้นใหญ่มากจริงๆนะคะ ก็เลยขาย หนึ่งร้อยหกสิบ บาท มีหลายสีนะคะ เนื้อแน่นมากเลยนะคะ มีแท็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นบนพวกปังยักษ์นะคะ จะมีอยู่สองสีสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งราคาชิ้นละสามร้อยบาทนะคะ นิ่ม slow นะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็ตะกร้านี้มีประมาณนี้นะคะ ปังยักษ์สามร้อยนะคะ ส่วนหัวเห็ดนี้หนึ่งร้อยหกสิบ ปังยาวร้อยสามสิบค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ไม่แท้ที่เราเอาเข้ามาในวันนี้นะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ น่ารักทุกชิ้นเลยนะคะ ก็นี่จะเป็นลายนะคะ อย่าลืมทักมาสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ สองลายนี้นะคะ แล้วก็เราส่งของทุกวันที่ไปรษณีย์เปิดนะคะ ตอบแชทไม่ช้ามากเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ